คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกีตาร์ทรงเดียวกันแต่คนละไม้ต่างกันไหมนะครับผม
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกีตาร์ทรงเดียวกันแต่คนละไม้ต่างกันไหมนะครับผม
อืม
คนละไม้ในที่นี้ก็คือไม้หลังนะครับผม
อืม นะครับ ทุกตัวนะครับจะเป็นหน้าไม้แท้หมดเลย
อ่าก็จะเป็น solid spruce นะครับผม ให้เสียงที่แบบพุ่งกังวาน
อืม นะครับ ส่วนไม้หลังเนี่ยสาม
ตัวแรกเลย
อ่าสามตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อ่ะ
ตัวแรกนะครับจะเป็นเอ่อ
อืม
Mahogany นะครับ ก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง ไม้ Mahogany นะครับ ก็จะเป็นไม้เนื้อละเอียดนะครับ แล้วก็ลายไม้นะครับ จะเป็นเสี้ยนๆนะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ
โทนเสียง
โทนเสียงเดี๋ยวไปฟังเราทีหลัง
โอเค อ่ะ
อืม
อ่ะ
ครับ
ต่อมานะครับ ไม้ที่สองเราก็จะเป็นไม้ rosewood นะครับ
ครับ
rosewood ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง
อืม
ให้เสียงสะท้อนที่ดีนะครับผม
อืม ลายมันจะเป็นเส้นๆนะครับ นี่ลองลองดู ถ้าเป็น rosewood นะครับ จะเป็นเส้นๆยาวนะครับ ไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไม้ Walnut นะครับ เอ่อ มันจะคล้ายๆกับเป็นเส้นคล้ายๆกับไม้ rosewood นะครับ แต่ว่าถ้าดูดีๆเนี่ยเส้นมันจะคนละอย่างกันนะครับ แล้วก็สีเนี่ยมันจะคนละสีนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวมาฟังถึงความแตกต่างของสามตัวนี้กันเลยนะนะครับเดี๋ยวก็จะเล่นเป็นเอ่อตีคอร์ดนะครับ
อืม
แล้วก็เป็น picking แล้วก็จะไปเล่นเป็นจิกตบด้วยแล้วกันนะครับพยายามเล่นหลายๆวิธีนะครับ
อืม
ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงว่าทั้งสามตัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ลองเอ่อดีดเล่นดูเมื่อกี้นะ
ครับทั้งหมดเป็นทรง
ครับ
โอ เอ็ม
อ่านะครับครับมันจะเป็นคนละอย่างกันนะครับจากที่ได้เอ่อได้ลองเล่นนะเสียงของ
อืม
Mahog เนี่ยมันจะเป็นเสียงที่พุ่งๆออกไปเลย
ครับ
ครับเบสกลางแหลมเนี่ยก็คือพุ่งออกไปเลยแต่ตัวเนี้ยเอ่อ Rosewood เนี่ยมันจะมีโน้ตย่านเบสที่กลมกล่อมขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เสียงใสเนี่ยมันจะมีความฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนวลหูหน่อยแต่ก็ยังมีความใสพุ่งออกมาส่วนตัวนี้นะครับเจ้าไม้วอลนัทนะครับจากที่ได้ลองเล่นนะเสียงเบสเนี่ยจะมาเยอะมากๆอ่า
อืม อืม ครับผมในสามตัวนี้อันนี้วอลนัท
อันนี้เบสนำมาก่อนเลย
เยอะสุดนะครับ
เบสนำมาก่อนเลยแต่มันก็มีข้อดีนะตรงที่เอ่อเบสมาเยอะเนี่ยทำให้เราเล่นแล้วมีความแบบหนาอุ่นๆนะครับ
ครับผม มันจะคลุมนะ
อ่ะมันจะคุมๆหน่อยนะครับหนาๆอุ่นๆหน่อยแต่ว่า
อ่า
เสียงแหลมเนี่ยมันก็จะ
ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่
อ่าไม่ค่อยพุ่งเท่าสองตัวที่เป็น
ครับ
Mahog กับ Rosewood นะครับ ครับก็หลังจากที่ได้ลองทรง Dreadnought แล้วนะครับ
ครับผม
Mahogany นะครับก็จะพุ่งนะมีความพุ่งมากๆเลยของเสียงนะครับ
อืม
แล้วก็เสียงเบสกลางแหลมเนี่ยจะเอ่อเรียกได้ว่ามันจะชัดอ่ะมันฟังชัดๆอ่ะนะครับของเป็นเอ่อทรง
ครับ อืม
Dreadnought ที่เป็น Mahogany นะ
ครับผม
ส่วนเอ่อตัวที่เป็น Rosewood นะครับเสียงเบสเนี่ยจะค่อนข้างเอ่อมีความนุ่มนวล
อืม
นะครับเสียงแหลมเนี่ยไม่ได้แบบแหลมจนแสบหู
ใช่
นะครับ
แต่โผล่มานะ
อ่ะแต่โผล่มาก็เรียกได้ว่าเสียงตัวเนี้ยมันจะแบบฟังดูอุ่นๆนุ่มๆหน่อยก็ยังมีความพุ่งอยู่เหมือนกันนะครับ
นิดหน่อย ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ Walnut นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอ่อความรู้สึกผมนะ ผมว่าเบสค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะครับ แล้วก็กลางดีด้วย
อืม
นะครับ เสียงจะหนานะครับ หนาเลย แล้วก็เสียงก็ยังพุ่งอยู่ด้วยนะครับ
ตีคอร์ดมันสุดตัวเนี้ยผมว่า
อืมอืมใช่นะครับ
กีตาร์ทุกตัวนะครับ ถ้าซื้อจากทางร้านเรานะครับ ราคาตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย บาทขึ้นไป ก็จะผ่านโปรแกรม Music Plant Tune Up นะครับ ก็จะทำให้ตั้งแต่ตั้งคอตรง set up ต่างๆ ปาด fret แล้วก็เช็ดเคลือบน้ำยากันสนิม เช็ดน้ำยาที่
อืม
body นะครับผม ก็ทุกตัวเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์การันตีแบบนี้เลย
กีตาร์นะครับ ก็คือออกจากทางร้าน Music Plant เนี่ย จะถึงมือลูกค้าเนี่ยก็จะพร้อมเล่นได้เลย
นั่นได้เลยครับผม
นะอย่างน้อยก็แค่ตั้งสายนิดหน่อย
อืม ถ้ามีพวกภาคไฟฟ้าอะไรเงี้ย
นะครับส่วน
เราก็จะเสียบเช็คให้ด้วยนะ
ใช่ครับ อ่า ส่วนทุกอย่างเนี่ยเราทำให้เรียบร้อยแล้ว อ่าครับหลังจากที่ได้ลองเสียงของทรง จี เอ
ครับผม
อ่านะครับทรงเนี้ยเนี่ยผมว่ามันจะมีเบสที่ค่อนข้าง เอ่อเยอะกว่าทรงอื่นๆเลยนะ
อืม
นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ย Mahog นะครับเสียงเนี่ยมันจะชัดๆหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีเบสนะครับมาอุ้มๆอยู่นะครับเนื่องจากทรงด้วยแล้วก็เสียงมันจะพุ่งชัดนะครับส่วน Rosewood นะครับเสียงเบสเนี่ยออกมาดีเลยนะครับ
แล้วก็เสียงหนาด้วยนะครับผม
ครับแล้วก็ย่านเสียงแหลมเนี่ยจะไม่เอ่อไม่แหลมจนเกินไปนะครับเรียกว่าเอ่อเสียงออกมา
อืม
balance ดีมากๆเลย
ครับผม
นะครับ ส่วนเอ่อวอลนัทนะครับตัวนี้ นะครับด้านหลังเป็นวอลนัทนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้เบสที่เยอะที่สุดแต่ก็ถือว่าไม่มาก
ใช่ ครับผม
นะนะ
ด้วยทรงด้วยนะ
อ่าด้วยทรงด้วยแล้วก็ทำให้เสียงมัน ออกจะอุ่นๆนุ่มๆที่สุดเลย
ครับผม
นะครับถ้าเทียบจากสามตัวนี้นะตัวนี้
ครับ
ออกย่านเบสที่ให้เบสเยอะหน่อยนะครับแหลมก็ถือว่ามีแต่ว่าน้อยกว่าสองตัวนี้หน่อย
ครับ
นะครับ
ก็หลังจากที่ได้ฟังทุกทรงไปแล้วนะครับผม
ครับ
ก็แต่ละทรงก็จะมีเอกลักษณ์ต่างกัน แต่ละไม้ก็จะต่างกันไปอีก
อืม อืม
ครับผมก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับกีตาร์ไม้ไหนนะครับเหมาะกับวิธีการเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็นทรงๆละกันนะครับเริ่มจาก โอ เอ็ม ก่อนนะครับครับสำหรับ โอ เอ็ม นะครับเหมาะสำหรับการเล่น fingerstyle หรือว่า finger picking นะครับเสียงมันก็จะออกนุ่มๆอุ่นๆหน่อยนะครับถ้าอยากได้เสียงพุ่งๆหน่อยก็เป็น Mahogany นะครับอยากได้เสียง แหลมที่เพราะๆหน่อยรู้สึกแบบมีหางเสียงที่ดีหน่อยนะครับก็เป็น Rosewood ถ้าอยากได้เสียงเบสเยอะๆหน่อยนะครับก็เป็นวอลนัทนะครับครับส่วนทรง จี เอ นะครับได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น strum chord นะครับหรือการเล่น picking นะครับเสียงที่ได้จากทรง จี เอ นะครับจะมีเบสที่เยอะขึ้นมาแล้วก็เสียงแหลมที่พุ่งออกมาหน่อยนะครับถ้าอยากได้เสียงที่ชัดๆนะครับก็ต้องเป็นไม้ Mahogany นะครับ อยากได้เสียงเบสนะครับฟังเป็นตัวๆหน่อยแล้วก็เสียงแหลมที่ดูมีเสน่ห์นิดนึงนะครับก็เป็น Rosewood นะครับแล้วก็ถ้าอยากได้เสียงเบสดีๆนะครับนุ่มๆอุ่นๆเลยก็เป็นวอลนัทนะครับต่อไปนะครับทรง Dreadnought นะครับเป็นทรงยอดนิยมเลยนะครับก็เหมาะสำหรับการเล่น strum chord นะครับจะให้เสียงกระชับนะครับตัวโน้ตชัดแล้วก็จะมีความพุ่งกังวานไม้มะฮอกนะครับเสียงจะชัดแล้วก็จะพุ่งนะครับเสียงทุกอย่างจะออกมาค่อนข้างดีเท่ากันนะครับไม่ได้มีด้านย่านไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ Rosewood นะครับจะให้เสียงเบสเนี่ยใกล้เคียงกับ Mahogany นะครับส่วนเสียงแหลมนะครับ ก็จะมีความใสสว่างเป็นประกายมากกว่านะครับ ต่อไปวอลนัทนะครับวอลนัทจะให้เสียงย่านเบสที่ชัดแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยจะไม่แหลมนะครับเท่ากับ Rosewood แล้วก็ Mahogany นะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อจากทางร้านเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ทางไลน์
อืม
Facebook Instagram หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกแพลนท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผม
ครับก็อย่าลืมติดตามช่อง Music Plant ของเราด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวมีคลิปนะครับดีๆมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ